สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ มื้อนี้ มาพบกับอูน้ำใสอีกเช่นเคยเนาะครับผม มื้อนี้ก็สิมาตามแนวทางให้พ่อแม่พี่น้องอีกคือเก่าเด้อครับก็สิพยายาม เข้มข้นเด้อครับผม อูน้ำใสก็สิ มาหาแนวทางให้พ่อแม่พี่น้อง ได้รับโชครับลาภมันมานำกันเด้อครับผมในงวด 16 สิงหา 2566นำกันเด้อครับผม ก็เป็น งวด 16 สิงหาเลยเด้อครับผมเพราะว่ามันออก 31 เนาะครับ เอามื้อนี้อูน้ำใสก็สิมาตาม เลขปู่ลึกลับเด้อครับเป็นเลขคำนวณเด้อครับผมยังบ่แม่นเลขฝัน ปู่เพิ่นก็ให้มาแม่นอีหลีเด้อครับผม บ่พลาดบ่ได้เด้อครับเพิ่นก็ให้ งวดเก่าเด้อครับผม53ครับผมบ่ต้องกลับเลยครับ เพิ่น ให้มา แบบบนล่างเนาะครับ กับพิจารณาได้ครับผม ในงวดนี้เด้อครับเพิ่นก็สิมาให้เป็นเลขคำนวณครับผม ยังบ่ฝันครับผมฝันอูน้ำใสสิมาตามต่อให้พ่อแม่พี่น้องอีกคือเก่าครับ ก็ส่วนน้องพี่ อูน้ำใสก็สิไป ถามอีกเด้อครับ เพราะว่าน้องเพิ่นก็เข้าดีเด้อครับเลขน้อง ก็อย่าเผลออย่าพลาดอย่าลืม ติดตามรับชมเด้อครับผม อูน้ำใสก็สิพยายามหาแนวทางที่มันดีๆให้พ่อแม่พี่น้องเด้อครับ ก็ขอขอบพระคุณเด้อครับผมปู่ลึกลับที่ให้แนวทางให้อูน้ำใส ได้ถ่ายทอดให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนได้รับชมรับฟังนำกันเด้อครับ ก็ขอ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้อูน้ำใสในเด้อครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจทำคลิปต่อๆไปเนาะครับผม เอาเพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเนาะครับปู่เพิ่นก็รออูน้ำใสไป ให้อัดอยู่เด้อครับ ไปรับชมรับฟังเลขปู่ลึกลับกันได้เลยครับผม
ฮัลโหล
ปู่ครับอูน้ำใสกรารนมัสการครับ
สาธุเจริญพรว่าอย่างไร
เป็นไดแน่นอปู่เลขเขาปู่ <laughs>
เป็นได้ทั้งนั้น
ครับก็ มี บ่ฝืนแนวแล้วครับทางเพียครับ <laughs> กับบ่คิดว่ามันจะมา ตัวนี้ได้เนาะครับปู่
โอ้ยวานจิบุมาเนี่ย
ครับปู่ก็ โอ้ให้หาสามารถตรงๆเลยเนาะครับ
เมื่อเด็กสามตัวก็ไปตัดเอาเองว่า
ครับ
ดีตัวนั้นบ่เขาดีตัวนั้นบ่เขาสามตัวนะ
เมียนครับ ให้ตัวมันเป็นศูนย์ได้ซื้อตัวเนาะปู่ครับ
เนี่ยเป็นศูนย์ซื่อ
ครับ โอ้ หายังมาอีกอยู่เนาะครับปู่
งวดนี้ให้วิ่ง7 กับ 9นะ
งวดนี้วิ่งบน7กับ9แม่นบ่ครับ
แม่น
ครับผม
เน้นไปที่9
ครับผม
เขียนไว้
7กับ9เน้น9เนาะครับ
วิ่ง7 กับ 9ละ
ครับผม
แต่ว่าให้เน้นไปที่9
ครับปู่ เน้น9เนาะครับ
เลข3ตัวแล้วป่ะเนี่ย
ครับปู่
397
397ครับ
นั่นละตัวเดียวผู้เดียว
คู่เดียวเน้นๆเลยเนาะครับ
ระวังเก้ามันเป็น6นะ
ระวังเก้าเป็น6เนาะครับปู่
ระวังเก้ามันเป็น6ระวัง6 7นะ
ระวัง6 7ครับ ตัดเหรียญได้บ่ครับปู่
ตัดเหรียญได้บ่หยัง
ครับผม
ตัดเหรียญอยู่นี่ละ
ครับ
เลขมันสิออกตัวเก่าอยู่เลย
โอ้หยอกตัวเก่า
แม่น
ครับผม
ตัวเก่าเห็นว่าสุดน่ะมันออก37 37 2เที่ยนั่นบนล่างน่ะ
แม่นครับปู่
นั่นละมันก็ตัวเก่าคือกันตัดเหรียญมันก็373คือเก่าล่ะ
บ่ ครับผมบ่แน่เนาะครับ
เลข มันจะออกตัวเก่า
โอ้ ก็จะได้กลับได้ตัดให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งหมดทุกคนเนาะครับปู่
นั่นละ เดี๋ยวอัน เวลาได้ 2-3 มื้อเวลาปู่ฝันก่อน
ครับผม
เลี้ยงก่อน
ให้ปู่ฝันก่อนเนาะครับ
มื้อแลงวันศีลก่อน
โอ้มื้อนี้วันศีลนี่เนาะครับปู่
วันศีลมื้อนี้
โอ้ มื้อ งวดก่อนปู่ก็ฝันเข้าดีเนาะครับนั่น
ฝันแล้ว
อัน53นี่ปู่ได้ฝันบ่ครับ
ฝันคือกัน53น่ะ
โอ้แสดงว่าเลขฝันปู่
ฝันว่าผู้หญิง3คน
อ๋อครับแม่นครับ
อะไรตี53น่ะ แล้วตี0ใส่เพราะว่าเดิน คนตายเด้แล้วตีเป็น0น่ะนะ
แม่นครับแต่ว่าสองตัวข้างหลังนี่โอ้แม่นคักอีหลีครับปู่
<laughs>
มาแบบว่า อัน53เลยแหมบ่ได้กลับเลยครับ
ว่าแล้ว
โอ้ มันเป็นแนวทางเด้อครับ ยืด
นี่ละบอก FC ตัดเอามันเล็กหน่อยๆคู่นะ
ครับ ปู่บอก บ่ซื้อบ่ถือกันบ่ครับปู่
<laughs> บอกแล้วบ่ซื้อมันก็บ่ถือแล้ว
<laughs> ไปซื้อตัวใหม่ติครับปู่
ซื้อตัวใหม่พุ่นเว้ย
โอ้ย บอก FC ก็ถือหลายคนอยู่ดอกครับทางแม่เก่ามาแม่น้ำเสียกับพ่อเก่ามาเสียครับ
ถือหลายอยู่ดอกกันอาจารย์เพิ่นมีแต่ดังๆอาจารย์เนี่ยตัวมีแต่ผู้ดังๆที่นั่นน่ะมีแต่ผู้แม่นๆที่นั่น
ครับ โอ้ปู่ก็สุดยอดคือกันล่ะครับปู่
<laughs>
เขา 53
หันละ วิ่งเลยวิ่ง
ครับ
เอาวิ่งเก้า
วิ่งเก่าเนาะครับ
กับเจ็ดละ
แต่ว่าเน้นไปทางเก่าเนาะครับปู่
เน้นไปเก้า
โอ้ระวังเก่าเป็นหกแม่นบ่ครับ
ระวังเก้าเป็นหกแค่นั้นน่ะ
โอ้ ระวังเก่าเป็นหกอูน้ำเสกก็สิเขียนให้ FC เบิ่งเด้อครับ
เขียนให้ลงให้ FC เพิ่นเบิ่ง
ครับ
จังน้อยเพิ่นบอกว่าโอ้ยจักออกอยู่ไสดอกว่าสิว่าดิ
<laughs> อาจจะเอางวดเก่าลงให้เบิ่งเนาะครับกับงวดใหม่ครับผม โอ้ฝนตกทันเช้าอยู่ครับปู่เมื่อคืน
บ่แล้วอยู่นี่ก็บ่ทันได้เซาอยู่เนี่ย ว่าแต่สิแดดแซมๆอยู่
ปาด ตกคักตกแน่ครับ
โอ้ย
บัดฮ้อนก็ฮ้อนคักเนาะปู่
นั่นน่ะ
จักหน่อยกัน
ยังว่า
จักหน่อยก็หนาวแล้วครับ
ท่านไปทางพุ่น บ่แม่นน้ำสิท่วมเบิดแล้วที่บ้านนั้นสงวยนาปูนั่นน่ะ
หน่วยใกล้แล้วครับบ้านสะงวยนี่ท่วมคักคือหยังครับปู่
มันสงวยท่วมไป
บ้านสะงวยสุดยอดเลยครับปู่ เขานี่เสียอันค่าดำนาฟรีๆเนาะครับ
นั่นแล้วมันหลุดได้ร้อนน่ะนะ
เมียนครับ โอ้ทาง บ่ไหวเลยครับหนไทยให้หน้าครับ
ทางออกไปวัดในแห่งหลุมพักเด้อน่ะ
เมียนครับเลี้ยวไปนี่ปานทะเลแค่ภาพเลยครับน้ำ
เฮ้ย น้ำมาคักนี่เพี้ยเพียมเพียมเลยอยู่หั่นน่ะ
<laughs> ครับ เห็นแต่ข้าเจ้าไปซิดสะดุ้งแล้วครับปู่ ทางปู่บ่ท่วมบ่ครับ
โว้ยอยู่บ้านคำเจริญบ่ท่วมดอก
โอ้คำเจริญ
กัน กันอยู่รอดหนองบัวน้อยแม่นอยู่รอดทั้งไกลๆบ้านนาปูบ้านสงวย
เมียนครับ
อยู่หม้องบ้านปู
ครับมื้อนี้ปู่ก็ให้มา ชุดหนึ่งเต็มๆเลยเนาะครับปู่
นั่นละสามตัวใช่เลย
ครับ ครับผมสามตัวใส่เลยครับผม
จวดจาดฟาดยาวเลย
เอา <laughs>
กันจะคือกระตัดเราเลยล่ะ
ครับผมคันจะคือก็ตัดเอาเนาะครับ อันนี้บนอย่างเดียวบ่ครับปู่
สำนี่ละไม่สำนี่
แต่ว่ามันเลขซุมนี้มันจะลงล่างบ่ครับปู่
บ่ลง
ครับปู่มักเก่าตัวเดียวบ่ครับ
แม่น
โอ้เก่านี่มาแน่ๆต้องมีเห็นครับผม งวดนี้
วันนี้ละมีแท้ละเก้า
ครับผม
เก้ากับเจ็ดนี่มีแท้วันนี้
ครับ แต่ว่าเก่าเน้นมากๆเลยเนาะครับปู่
แม่นเน้นมาที่เก้าหลาย
ครับผมเอาอูน้ำใส่กับสีรบกวนปู่เพียงส่ำนี้เด้อครับ ครับผมปู่ครับอูน้ำใส่กราบนมัสการครับ
สาธุสาธุ
ครับ เอาครับผมอูน้ำใส่ก็ได้มาตามให้อีกแล้วเด้อครับ หลังจากเลขออกปู่เพิ่น ก็ให้แนวทางนะครับผม งวด ที่ออกมื้อวานก็เขาเด้อครับปู่ ให้มา53ครับผม ส่วนงวดนี้ปู่ลึกลับให้มา บนวิ่ง7ครับผมแล้วก็9ครับผม ส่วนปู่บอกให้เน้นนะครับ เน้นไปทางเก้าครับผม ก็จะมีชุดหนึ่งครับผม 397 ครับผม เพิ่นว่าเฝ้าระวังคือ 6 นี่ย่านไป 7 เด้อครับ ว่า 9 กับ 6 นี่คล้ายๆ กันเนาะครับ อูนำไชยก็ตัดมาให้เบิ่งว่า 7 39 37 เด้อครับผม ก็เบิ่งเป็นแนวทางเด้อครับผม เพื่อได้รับโชครับลาภนำกันเด้อครับ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องถูกหวยรวยเงินไปนำกันเด้อครับผม ในงวด 16 สิงหาคม ก็ในงวดนี้ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องสู้ๆ นำกันเด้อครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ